นะครับ
อย่างยุทธศาสตร์ชาติที่มีการกำหนดภารกิจของกระทรวงคมนาคมและเกี่ยวข้องกับกรมทางหลวงชนบทเนี่ยเขามีการกำหนด แนวทางเอาไว้ยังไงบ้างคะโดยที่เราจะต้องเดินไปตามยุทธศาสตร์นั้นนะคะ
ครับเขาก็กำหนดว่า ในระบบโลจิสติกคมนาคมโลจิสติกนะครับเป็นมูลค่าเป็น cost logistic cost เนี่ยภาคการขนส่งเนี่ยถือว่าเป็นภาคที่ มีสัดส่วนเยอะ
ค่ะ
ฉะนั้นของเราเนี่ย ถ้าเราจะ การขนส่งหรือเดินทางด้วยระบบทางรถยนต์ทางบกเนี่ยต้นทุนมันจะสูง
ค่ะ
ฉะนั้นก็คือนโยบายของกระทรวงคมนาคมนะครับภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบท่านก็ให้แนวทางมาเลยว่าเราต้องทำถนนยุทธศาสตร์ที่ลดต้นทุนโลจิสติกลงเราลดต้นทุนยังไงครับ
อื ม
เราก็ทำเป็นทางเลี่ยงทางลัด shortcut missing link ต่างๆเพื่อที่จะ
อืม
ลดระยะเวลาการเดินทาง ลดระยะจำนวนกิโลที่ลดระยะทางในการเดินทางมันก็จะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับการเดินทางก็สะดวกรวดเร็วขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างว่า ทางรถไฟสายใหม่ที่หรือทุกที่เนี่ยทั่วประเทศเราพยายามจะ shift mode จากขนส่งเนี่ยให้มันไปสู่ ระบบรางซึ่งเป็นต้นทุนที่ถูก
ค่ะ
ฉะนั้นกรมทางหลวงชนบทก็ต้องไปพัฒนาทางหลวงชนบทเพื่อไปสนับสนุนย่านกองเก็บไม่ว่าจะเป็น container yard จุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่มุกดาหารหรือที่นครพนมต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องทำถนนเข้าไปเสิร์ฟเพื่อไปลดต้นทุน logistic cost ให้ได้เพื่อที่จะเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขัน
อื ม ค่ะ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง เราเมื่อเราทำพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ครบถ้วน การจัด ranking ในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในระดับนานาชาติเนี่ย ranking เราจะดีขึ้นภาพลักษณ์ของนักลงทุนที่จะเข้ามาก็มีความเชื่อมั่นว่าโครงสร้างพื้นฐานเรามีพร้อมการลงทุนก็จะกลับเข้ามาในประเทศไทย
อืม ค่ะ
การแข่งขันในเรื่องของต้นทุนสินค้าเราก็จะถูกลงก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราทำตามนโยบายของระดับชาติระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แผนสภาพัฒน์และการนโยบายของกระทรวงคมนาคมเป็นต้นครับ
อืม ท่านรองพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีเส้นทางไหนที่พอ กรมทางหลวงชนบททำแล้วเนี่ยอันเนี้ยคือมันเห็นภาพชัดเจนมากเลยว่ามันช่วยตอบโจทย์เรื่องของยุทธศาสตร์โดยเฉพาะกับเรื่องของการลดต้นทุนในการขนส่งเนี่ยค่ะ
ผมยกตัวอย่างในภูมิภาคแล้วกันนะเพราะถนนทางหลวงชนบทไปทำอยู่ที่ภูมิภาคที่เราทำสำเร็จเป็นรูปธรรมก็คือเขตเศรษฐกิจจังหวัดตากคือแม่สอด
ค่ะ ค่ะ อืม
ถนนผังเมืองรวมเราทำไว้อย่างดีเลยนะที่เชื่อมโยงเพื่อที่จะให้โครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
นักลงทุนต่างๆได้มีความสะดวกในเรื่องของการเดินทางนะครับในแก้ไขปัญหาจราจรแล้วก็เชื่อมต่อไปยังถนนสายหลักของกรมทางหลวงแล้วก็มีเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมาในสะพานข้ามแม่น้ำเมยเป็นต้น
ค่ะ อื
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งในภาคตะวันออกในภาคตะวันตกนะครับส่วนภาคตะวันออกก็เห็นชัดก็คือที่สระแก้ว
ม ค่ะ ตะวันตกค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ไปทำไว้เยอะ
ค่ะ
แล้วกำลังทำอยู่ปัจจุบันคือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่2จังหวัดคือที่มุกดาหารและนครพนมสอดรับกับแนวเส้นทางรถไฟสายใหม่ที่รัฐบาลจะพยายามผลักดันจากบ้านไผ่ไปสู่มุกดาหารและก็นครพนมเชื่อมออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้
ค่ะ อืม
ฉะนั้นทางหลวงชนบทไปทำอยู่2จังหวัดนี้ก็คือมีถนนโครงข่ายทางหลวงชนบทเข้าไปเสิร์ฟในจุดที่เป็น Container yard ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
จุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าของกรมขนส่งทางบกอย่างนี้แล้วก็เชื่อมต่อสะพานมิตรภาพไทยลาวที่สะหวันนะเขตและท่าแขกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ